สวัสดีฮะ อยู่กับพวกเรานิวนอนดู อยู่กับนิวนะฮะ
ไปค่ะ
YouTube ชื่อ Oxygen Official นะฮะ แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นของเราด้วยก็ตามกันให้หมดเลย Subscribe ก็ถึงติดตามกันไว้นะเป็นกำลังใจให้คนทำ reaction ตัวน้อยๆอย่างพวกเราได้ ไปถึงแฟนคลับให้คลิปนี้แชร์กันเยอะๆนะครับ
อ่า
สำหรับแฟนๆ TutorYim เรากลับมาแล้วนะครับกับ reaction
รักใต้บรรทัด BATTLEOFTHEWRITERS ครับ ใครจะดูซีรีส์เรื่องนี้นะคะ ก็ทุกวันจันทร์เวลาสองทุ่มได้ทาง อาชีอีแบบ uncut version
คนไทยอยู่ในเชียงรายล่าสุด แล้วก็อยู่ในจินตนาการอยู่ในหนังสือตัดสับไปสับมาอย่างนี้
อืม แล้วก็จับพลัดจับผลูลูกฉันก็ตกงาน ตกงานไม่พอยังโดนหาว่าก๊อปปี้อีกนิยายโอ้มัน
โอ้ เพอเอิญคอนเทนต์มันเหมือนกัน
ทำไมมันถึงซวยซ้ำซวยซ้อนซวยซ้ำกันไม่ได้เออก็เลยต้องบุกไปถึง
กับมหาเทพอย่างนี้ เชียงราย
ใช่ เพราะว่าต้องไปคุยกับสือเยซิยังไง
เออ ผลงานเราไม่ได้ก๊อปนะเว้ย
แต่ว่าไม่ได้คุยนะ เพราะว่าไปเล่นเกมกัน
ไปดูกันต่อเลยนะ รักใต้บรรทัด Battle of the Writer อี พี ที่สองนะฮะ
แปลกนักทำไมข้าอยากฆ่าเจ้าแต่กระบี่กลับ
ไม่ฟังคำสั่งของเจ้าใช่ไหมล่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ทำไมล่ะ
กระบี่ศักดิ์สิทธิ์หงเหมิง มีเพียงสองสิ่งที่จะไม่ทำอันตราย
หนึ่งคือ
คนแรกคือข้า
คนที่สองคือ
อีกคนคือคู่ลิขิตของข้า
เสียงภาคหรือว่าเสียงเขา
ต้วนหรูซิง ทำไมกระบี่หงเหมิง
ตลก
ถึงทำอะไรเจ้าไม่ได้เลยแม้แต่ปลายเล็บ
ตลก
ฮึมฮึมฮึม
ตลก
เปลี่ยนช่องเสียงการพูดให้เป็นคู่ลิขิตกันเงี้ยหรอ
เออมันก็เลยไม่ทำร้ายกันอย่างเงี้ยหรอ
กระบี่รู้
ทำไมเป็นเจ้า
ว้าวงามนะ
ฮึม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 
อ่าฮะ ลบกันอยู่ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้แทงกันอยู่
มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
เจ้าทำอะไรนะ
จูบกัน
สนั่น เจ้ารู้หรือยัง
คือนั่น
สันดาน
ข้าคือคนที่ถูกลิขิตไว้ให้คู่กับเจ้า
สันดานไม่น่าใช่ชื่อบท
เป็นไปได้อย่างไร
เป็นเราเอง
ข้าจะบอกให้
ยังไงจ๊ะ
ว่าเพราะอะไร
ฮะ
ชอบทำตัวละคร จอมยุทธ ฝั่งเคเป็นแบบเนี้ยแล้วฝั่งเมย์เป็นแบบนั้นอย่างนี้ตลอดเลย
เออเป็นสาวสาว
ก็เพราะว่า ทำไมคิดไม่ออกวะ
อืมก็คือเริ่มมาด้วยผลงาน
เขียนนิยายคำลงภายในทำไมกลายเป็นนิยายโรแมนติกไปได้วะ แล้วทำไมตอนเขียนน่ะ
นึกถึงเหรอ
ถึงนึกแต่ หน้าชาญเป็นพระเอก
ความฝันบนหมอน
อันที่อ่านกันนี่
อืมไม่ได้นอนละ
นี่มันเรื่องความฝันบนหมอน ที่ไอโอโสดเอาให้นี่ อ่ะ หึ ทำไมไม่เหมือนกับที่ชาญอ่าน ชื่อตัวละครใช่
แต่การบรรยายไม่ใช่
แต่ในเรื่องไม่ใช่ จริงๆก็ไม่มีบทพูดพวกนี้ แต่ในตอนที่ชาญพูดกับดูจริงจังขนาดนั้นนะ ถ้าไม่มีบทพูดพวกนี้ แล้วเอาเนื้อเรื่องมาจากไหน
เรื่องของอะไร
อยู่ในนี้ใช่ปะ
โอ้ยคิดไม่ออกเว้ย ถามไปโอโซนก่อนแล้วกัน โอโซนเป็นไรปะวะเปิดหน่อยดิ
รับฟุกจ็อบเหรอ
กูไม่เป็นไร
อ๋อโอโซ
กูจะนอนแล้ว
แปลก
เพื่อน
มึงไม่เป็นไรแน่นะ
เพื่อนมีพิรุธ
เออ
ๆเพื่อนมีผัว
ขอดูในห้องได้ไหมคะ
อุ้ย
ใครเป็นคนปล่อยคิวให้เจอกันตรงนี้ก่อน โอ้โ
โ
คิดอะไรอยู่หรือเปล่า
ห
ห
คุณชายน้อย
เอ่อ
ติวเตอร์ สถานโลกามาก
สารโลกาเป็นจอมมารเหรอหรือไง
โอ้โหติวเตอร์เอ้ยลูก
ตอนเล่น roleplay อะ
ยังไงจ๊ะ
ทำไมคุณถึงไม่เล่นตามนิยายจริง
อ๋อ ก็เลยมาถามตัวจริงเสื้อ
ผมก็เล่นตามนิยายนะ ไม่รู้ว่าคุณเคยอ่านนิยายของผมหรือเปล่า
ผมไม่เคยอ่านนิยายของคุณ
คุณชายน้อย
โดนเขาสะกด
คุณคิดอะไรอยู่น่ะ
เปล่า เอ่อ
เออ มันเป็นหนังจีนจริงๆอ่ะตัดต่อ
ไปดีกว่า ไม่อยากคุยกับคนขี้โกง
เฟรมแบบเนี้ยเหมือนเฟรมหนังจีนเลยอะ
เดี๋ยว
แล้วภาพแบบนี้
คุณว่าใครที่โกง
เลยอะ
ไม่รู้
แต่ไปตัดมา
ผมไปนอนแล้ว
dynamic ซีรีส์จีนมาก
ฝันดีนะครับ คุณชายน้อย
ๆแต่คนอัพสุด
ผมชื่ออบอุ่น
ๆห้าม ห้ามเลย ห้ามมีสิทธิ์
ฝันดีนะครับ อบอุ่น
ทั้งหมดเอกตาทุกอย่างคือปิด
<laughs> ต้องปิดโซนนะ
เครื่องบินบินวนไปเรื่อยๆมาแล้วมาแล้ว
เซอร์ไพรส์เป็นไงตกใจไหม กูมาขับรถให้มึงเองเลยนะ
ดีขอบใจเพิ่งมาต้องเวลาดี
อันนี้ที่ออกจริงนี่
อือฮึ
ในประเทศ
มองอะไรวะ แล้ว มองดูไปไปไปปะ
เขาตั้งใจพูดภาษาไทยมากเลย ยกคะแนนความตั้งใจ
มึงเป็นคนขับรถ
เก่งมากนะ
มึงเอากระเป๋ากูไปด้วย
ยากเรื่องภาษาไทยกูนะ
เฮ้ย
พูดให้เหมือนนะ
แล้วมึงจะไปไหน รถกูไปทางนี้
มึงกลับก่อนเลย เดี๋ยวกูกลับเองได้
เอ้า
ฮะ
กูอุตส่าห์ขับรถมา
อ่ะมารับเด้อเพื่อนมารับ
มึง
ใส่สูทไงกับรถเมล์
อาจารย์ ชา
โกรธ
อะไรของมึงเนี่ย
เป็นกูกูโกรธ
อบอุ่น อบอุ่น
สุวรรณภูมิ Airport
ผมขอเบอร์คุณหน่อย ได้ไหมครับ
อืมที่ถูกต้องต้องมาถ่ายตรงนี้
นี่ครับ
ทำไมเขาจะโชว์ศักยภาพของสุวรรณภูมิ Airport น่ารักจังเลยอ่ะ
มีเบอร์กันแล้ว ให้ตายเถอะ โรบิน เขินไปหมดแล้วเนี่ย น่ารักอะไรยิ้มนั้น
งั้นผมไปนะครับ
อย่ามายิ้มนะ
เดี๋ยวครับ ผมมี ไอ จี คุณแล้ว ผมขอไลน์ Facebook แล้วก็ X ด้วยครับ
โอ้โห
ไปตามที่เพจไหมเนาะ
นี่คุณจะตามทวงหนี้ผมหรือเปล่าเนี่ยหืม
ไม่ได้หรอกครับ
อันนี้คือแบบบุกตะลุยทะยานมากเลยนะ เสือเย่คือแบบ
นี่ครับ ผมไปได้แล้วใช่ไหมนี่นี่คุณตามผมมาทำไม
ผมไม่ได้ตามนะครับ
แต่ไล่เพื่อนกลับไปแล้ว
อ๋อ ขึ้นรถเมล์เหมือนกัน
มึงไม่ดูสภาพเขาหรอว่าเขากลับรถเมล์จริงๆอ่ะ
กระเป๋าเขา ก็ไม่เอามาสูตรได้
ลุกอย่างเงี้ยจะขึ้นรถเมล์เหรอ
ใช่ไปลงสนามหลวงไปวิ่งสักหน่อย
<laughs> ไปสนามหลวง
ไปวิ่งสักหน่อย
ลุกเขาพร้อมขึ้นรถเมล์บ้างมึงไม่เอ๊ะเลย
ใส่สูตรนี้ สนามหลวง
โอ้
ไปสนามหลวง
โหถนนหนทางในประเทศไทย
ไปไหนแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
สิอุ้ยหลับหลับหลับมันจะเลยป้ายนะลูก
สุดซอยสุดสาย
สุดซอย
สนามหลวง
เจอแน่สนามหลวง
อ๋อ
อืม
รถคันนี้เขาไม่รับลูกค้าเลยอ่ะ
อืมอืมอืม
มีดาวอย่างนี้แปลว่ามันเป็น diamond ของแอมเวย์
ไม่น่าใช่นะ
หรือว่าเป็นมงกุฎเพชร
ไม่น่าจะใช่
นะฮะ
เดี๋ยวอันนี้ก็ส่งต่อให้ลูกหลานทำงานต่อได้เลย
แพงมากอะสูตรของติวเตอร์อะ
โอ้อัพขึ้น status ได้เลยนะ
เขาหลับอยู่ไม่รู้ตัวไม่ไม่อัพหรอก
อัพ story ได้เลยอะแกแบบจีบอะแบบ
มีเก็บไปดูเอง
ไม่ปิดเสียงหรอมันแฉะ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 เลย
แก๊งนั้นเขากลับมาแล้วเด้อแก๊งเชียงรายเชียงใหม่อะไรอะ
เพื่อนเหรอ
เฮ้ยดูดิ
เออ
ลองเปิดประตูหน่อย
ไปห้องเขาก่อนไปห้องเขาก่อน
เพื่อนสักคนหนึ่ง
แอบด้วยแอบเออไปยังไง
อ่าเพื่อนลูก
ไอ้โลม เปิดประตูหน่อย
โลมว่ะ ใส่เสื้อกลับด้านนี่โลม
มึงไงเหรออุ่น กลับมาไม่เห็นบอกเลย
กูพิมพ์บอกมึงแล้วปะ
ไม่ใช่เพื่อนแล้วล่ะ
กลัวเหรอ คนคุย
เพื่อน
โอเค
ห้องกันอยู่เหรอ
เอออาจจะ อาจจะเป็นรูเมทแชร์ห้องกัน
ขอนอนด้วย
ใครไม่ไปนอนได้วะ
เออยังไงดี จัดการลูกไป
นอนน้อยไม่เอาไม่นอนสุดท้ายนอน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 ไม่
ออกไปเต้นด้วยกัน
ฮะ
กูมีเรื่องจะคุยด้วยอะ
เขาไม่ได้มีปัญหาหรอกที่มีคนอื่นมา
เออมึงแค่อยู่เงียบๆ
กูก็มีเหมือนกัน
ปัญหาคือ
มึงเสียงดังค่ะมึงมานอนนี่นอนอะไรตอนนี้
ที่บอกว่า เออ ไล่ลูกออกจากห้องเหรอกูทุบนะ
มึงเสียงดังไปปะวะ ก่อนหน้านี้เราตกลงกันแล้วไม่ใช่หรอ ว่ามึงจะไม่พาแฟนมึงมาที่นี่อะ
อ่าอันนี้แย่มาก
เอา
กูก็เบาที่สุดแล้วนะเว้ย
ละเมิดแล้วนี่
นี่มึงเบาแล้ว
ว่ามึงร้อยที่สุด
น้อยนี่น้อยนี่น้อย
กูนอนไม่ได้
ก็ถ้ามึงทนไม่ได้ มึงก็ย้ายออกไปได้ปะล่ะ
อ้าวอีน
เอา
ี่
เป็นคนละเมิดเขาเด้อ
เชิญสื่อเออเย่เข้ามา
อ้าวละ
อ๋อตอนแรกมีสี่คน
เป็น เอฟ โฟร์
อืม
เป็นเคฮะ
อ๋อไล่ออกจากห้อง
มานอนห้องผมก็ได้ครับ
เดี๋ยวรอสื่อเออเย่พิมพ์
มันเป็นรูปอะไรอ่ะ ไอตัวตัวที่กินมอนัทอ่ะ
เป็น
ผมช่วยได้นะ
แคะกระรอกมีกระรอกมีแพนด้ามีอะไรอย่างเงี้ยเป็นผมช่วยได้นะเป็นยังไงอ่ะ
เออกระรอก พระเอกเป็นหมาเหรอ
เป็นกวางเป็นอะไรเงี้ย
นี่
หมา
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ตัวอะไรอ่ะ
ฮัลโหลครับ
ตัวหน้าตาคล้ายๆกันหมดเลยเป็นสัตว์ตระกูลฟันแท้ทั้งหมดกระรอกกระต่ายกระแตอะไรเงี้ย
เมื่อกี้ผมหมายถึงว่า ผมกำลังหารูเมทอยู่พอดีอะครับ
บอกแล้วเห็นไหมต้องโทรหาสื่อไอ้เย่ไปอยู่กับเขา
เสือเย่โทรมาค่ะ
อ่าเอ่อ
นั่นแหละไปอยู่กับเขา
ผมขอคิดดูก่อนนะครับ
คนของแบบเสือเย่อยากได้รูเมทเหรอ
ตอนนี้คุณอยู่ที่ไหนเหรอครับ
ทันที
ผมสามารถจ้างสิบล้อไปยกของทั้งหมดออกมาตรงนี้ได้เลย
ตอนนี้ผมอยู่คอนโดครับ
ผมถามได้ไหมครับ ว่าห้องคุณอยู่ที่ไหน
เพราะว่าอะไร จะไปขนของ
ใช่
อยู่แถวพระรามหนึ่งครับ
กับบริษัทยกขนของ
พระรามหนึ่งอยู่แถวไหนอะ
พระรามหนึ่งอยู่เซ็นทรัลเอ่อพารากอน
ผมก็อยู่แถวพระรามหนึ่งพอดี
โอ้โห
งั้นเดี๋ยวผมไปรับคุณนะครับ
หน้าพารากอนนะพระรามหนึ่ง
ฮะ ไม่ต้องดีกว่าครับผมไม่รบกวนดีกว่าครับ
เขาบอกขอคิดแล้วรับเลย
ฉันไม่แปลกใจแล้วว่าทำไมต้องมี roommate แล้วต้องทำหลายๆอย่างแพงมากแถวนั้น
เอ๊ะ มังอึนจำนะนึ
แป๊บนึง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 
ทำไม
roommate ไม่ใช่คนนี้หรอ
ก็ plan เปลี่ยนแล้วเรา
ก็ไล่ออกไปเลย
ฝั่งนี้ก็จะไล่เพื่อนออกเหมือนกัน
อาจจะเปิดห้องใหม่
กูไม่รู้เลยนึว่าทะลำพลังสีกับพลังพลังหนึ่งอยู่กันไล่กันกันนี้
เจอ พระรามสี่
พูดมากนะ
มารีนนท์คลองเตย
ตกลงว่าเป็นใครแน่
คนละทางป่ะ
อยู่คลองเตย
ๆถึงทำให้คนชายอย่างมึง
ติดมาก
ยงให้มาอยู่เลย
คุณชายน้อย
อืม
โอ้ยเพื่อนแต่งตัวสวยมาก
ทุกคนเป็นยุคแฟชั่นวีค
เออเพื่อนเพื่อนติด แกรมมาก
ใช่
แล้วหล่ออะไรอยู่บ้านเฉยๆอ่ะ
จะไปทำธุระหรือเปล่า
มาเลยด้วยวันเดียวกัน
โอ้
สวัสดีครับพี่
พี่ชื่ออาคินะ
อาคิน
เรื่องพี่คิงก็ได้
ครับพี่คิน ผมชื่ออบอุ่นนะครับ
อ๋อ คุณชายน้อยคุณออื่นนี่เอง
เอ๊ะ
ถ้าอยู่ที่นี่สบายใจได้เลย ข้าละลายปกกันนะพี่จะเอามาส่งให้ทันทีเอง
ไม่ได้อยู่ใช่ไหม
อ๋อ
มาเป็นครั้งคราวเนี่ยเหรอ
หลังอื่น เดี๋ยวพี่คิดราคาขึ้นหนึ่งของไอ้ฉันนะกันนึง
ครึ่งหนึ่งเท่าไหร่ล่ะครับ
หลังหมื่นบาท
หนึ่งหมื่น
แพงไป
ห้องนี้นะ ห้องนี้ค่าเช่าหนึ่งหมื่น
อืม
ครึ่งหนึ่ง
ผมเข้าใจครับ
เช่าสองหมื่น
ห้องหรูหราขนาดนี้ หนึ่งหมื่นถือว่าถูกมากแล้วอะ
ไม่มีทางเป็นไปได้
แต่ผมต้องขอผ่านนะครับ
แพงเกิน
ผมมีงบแค่แปดพันเอง
ได้ครับ
โอ้โห
ผมแค่อยากหาคนช่วยหารค่าเช่านะครับ แค่แปดพันก็โอเคแล้วครับ
อันนี้น่าจะประมาณแสนสองห้องเนี้ย
เออมัน เพดานสูงด้วยอะห้องใหญ่
เช่าที่แพงขนาดนี้อยู่ได้ ยังต้องมีคนมาหารค่าเช่าบ้านอีกเหรอ
แปดพันอันนี้แล้วก็ไม่ได้ลูก
ลองเดินดูรอบๆกันไหม
เช่าแพงขนาดนี้อะ
วันนั้นที่เข้ามามี walk-in closet เข้าไปเป็นห้องน้ำเป็นห้องอะไรอ่ะ
ถ้าย้ายมาอยู่ที่นี่ ก็ไม่ต้องกลัวจะอึดอัดนะ บางทีผมก็ต้องไปต่างจังหวัดหลายๆวันนะ
สองแสนอะกูว่า ก็คืออยากให้มาจนได้แหละแปดพันยังไม่ได้ค่าไฟเลย
ฟรีก็ได้ ดูจากทรง
ค่าไฟเป็นหมื่นอะ
เออ
ผมขอรับโทรศัพท์แป๊บนึงนะครับ
เออเปิดแอร์กี่ตัวใหญ่ขนาดนี้
เป็นแอร์ไอ้นี่เนี่ยมั้ง
ผมแค่อยากได้คนหาร
มึงท่อน้ำแตกว่ะน้ำท่วมห้องหมดเลย
ค่าน้ำค่าไฟ
ฮะ
แล้ว
ตอแหลอะดิ
แต่กูเก็บของของมึงมาหมดแล้วนะเว้ย
อืม ก็คือจะไล่ออกเลยเดี๋ยวนี้
แล้วทำไงอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ แต่มึงเข้ามาเอาของของมึงแล้วไปนอนที่อื่นก่อนได้นะ
เชี่ยมาก
เหี้ยปะ
อืม งั้นแค่นี้นะเดี๋ยวกูรีบกลับไป
roommate เป็นตัวเวรตัวกรรมมาก roommate แบบนี้ใน
เออเออ
เออสมกันมาก
ชีวิต
ผีเน่ากับลงพุง
อยากจะอยู่ด้วยกันไหมไม่เปิดห้องใหม่อะย้ายออก
โอ้ มึงจะมีทำไมสองห้องนอนมึงก็นอนด้วยกันอยู่ดี
มีปัญหาเหรอขอบคุณ
อืม อืม คือเพื่อนโทรบอกว่าท่อน้ำแตกอะ น้ำท่วมห้องหมดเลยอะ อืม
สองคนยังรู้เลยว่ามันแปลก
งั้นย้ายมาอยู่ที่นี่วันนี้ได้เลยนะ เดี๋ยวผมกับอาคินไปช่วยขนของ
นะ ฉันบอกแล้วสิบล้อ standby
ๆคิดน่ารัก
ผมเช่าสิบล้อมาให้แล้วครับ
เข้าปะ Mercedes-Benz จากเยอรมัน
เองมันขนของได้เยอะเหมือนกัน
อ้าวเขาเป็น เอส ยู วี
ดูสิใครบอกว่า
พับเบาะนะ
เออดูสิย้ายห้องก็ใช้แค่นี้ก็ได้เลย
ขอบคุณคุณชาญมากนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่อาคินมากเหมือนกันนะครับ
เรื่องเด็กน้อย
เอ้ย หิวข้าวเหรอ
หิวข้าวแล้วใช่ไหม
เป็นลูกเขาเลยก็ดูแล
เอ่อ
พวกเราไปกินข้าวกัน
แต่จะดีก็คือกินข้าวฟรีทุกมื้อ
เร็ว
เออ
ท้องร้องบอกว่าหิวข้าว
เออแต่จะไม่เสียตังค์
ด้วยเงินแปดพันบาทคุ้มมากเลยอ่ะ
สัสๆแล้วเนี่ย
ๆเร็วๆเอ้ย
แต่พันรวมน้ำไฟไม่อั้น
เร็ว
โอ้โหรถนี้เป็นรุ่น
ๆเร็วๆเร็ว
นำเข้า
ทำไมทุกคนถึงหน้าข้างหลังอ่ะ
ไอ้
หกห้าแปดแปด
ทำไมทุกคนถึงหน้าข้างหลัง เพื่อนคือเชียร์สุดฤทธิ์สุด
ข้างหน้า
เชียร์ไม่ไหวแล้ว
เดชมาก
ข้างหน้ามีของหรือเปล่า
อยู่ๆก็เป็นคนขับรถ
มีกระถางข้างหน้า
อืม ฉันชอบเพื่อนเลิศ
จ่ายแปดพันพาไปกินไฟไดนิ่ง
อ๋อ 哪里土在兴呀？อาหารทานในที่นี่
เออ
The best place 在哪？
อ๋อ กูเพิ่งนึกขึ้นได้ มึงมีธุระต่อไหมหรอ
โอ้โห
มึงไปก่อนได้เลยนะ
ไม่ให้โอกาสเพื่อนมากินข้าวด้วยเลยเหรอ
ทิ้งรถไว้ เราไปแท็กซี่เลย
จริง
โอ้โห
ลงไปแล้วไปเด็ก
แท็แท็กซี่
กูเชียร์มึงขนาดนี้มึงยังไล่กูแรงมาก
อืม
ฮะ
เออ มึงรีบไปเถอะไม่ต้องห่วงพวกเรา
เราเราอย่าด่า
อ๋อ
roommate เก่าลูกเยอะเพราะ
มึงอย่าลืมจัดการห้องด้วยนะ
เขยเรากำลังทำ แบบนั้นอยู่
เขาไม่จะไล่เพื่อนอย่างนั้น
กูหมายถึง จ่ายค่าไฟให้เรียบร้อยด้วย อ่ะ
อ๋อรู้แล้ว
เพื่อนเต็มใจเพื่อนเต็มใจ อะไรบ้าง
ที่ไปทำธุระกับเราอุ่น
เอ้า ไม่ได้กินข้าวพี่อาคินเลย
จริงๆเขาแพ้อาหารทะเลนะ กินไม่ได้หรอก
แต่เขาพามา
เขาบอกเป็น the best เลยนะเมื่อกี้
อ๋อ
อ่ะเข้าร้านกัน
ขอดูอาหารที่สั่งมื้อนี้หน่อยครับ โอ้ใส่ใจเอาใส่ห่อมากเลยอะ
อุ้ยปลานี้แพงนะไอ้ปลาเนี้ย
เอ้ย
ผู้ชายแบบนี้ยังไงดีอะ
ปลาเนื้ออ่อนอ่ะ
ขอบคุณนะ
มันชื่อปลาอะไรนะ อร่อยอ่ะ
เต่าเต้ย
แต่คุณไม่ต้องจ่ายให้ผมก็ได้นะ
เอออร่อยอ่ะ
ไม่รู้จักเหมือนกัน
เนื้ออร่อยอร่อยอ่ะ
ถ้าไม่ต้องแกะก้างเองปลาจะอร่อยขึ้น
อ๋อ
จริง
ใจดีจัง คุณดูชอบแกะก้างปลาให้คนอื่นนะ
ไม่ใช่คนอื่น
หืม
Only you
อะไรอ่ะ
เพื่อนผมคนหนึ่งเคยบอกไว้นะ ผมคิดอยู่นานกว่าจะเข้าใจความรู้สึกนี้อะ
อ๋อ
ทำแบบที่เขาเคยทำให้เรา
งั้น ผมขอแกะของชอบผมให้คุณบ้างดีกว่า
คุณชอบกินกุ้งเหรอ
โอ้หล่อไม่ไหวติวเตอร์ ไม่ต้องดูเลยแล้วกู
นั่งอยู่
จะหล่ออะไรอ่ะ
นั่งอยู่เฉยๆไม่ต้องพูด
ของชอบของคุณ คุณกินเถอะ
ผมชอบกุ้งมากแต่ปลาผมก็ชอบนะชอบเท่ากุ้งเลย
ก็คือชอบทั้งหมด อิ่มอกอิ่มใจแล้วไม่ต้องกินข้าวแล้วเนี่ยคนเนี้ย
ตามสบายเลยนะคุณ คุณใช้ห้องได้เต็มที่เลย
โอ้โหต้องเดินเข้ามาอีกถึงจะเจอห้อง
ไม่ต้องเกรงใจ
ครับ
โอ้โห
เพนท์เฮาส์
แล้วโอ้โหเป็นโอ้ยมืดอีกแล้ว
ว้ายไฟดับเพราะกลัว
แล้วเป็นกระจกทั้งหมด
แต่ที่นี่ไม่ดีเรื่องระบบไฟนะรอบที่แล้วก็ไฟดับ
เออ ไปเปลี่ยนหม้อแปลงไปนะตึกอ่ะ
คุณ
ไม่
โอ้
คุณ
ย้ายตึก จะต้องคอมเพลน
จริงๆถ้าเรารู้ว่าเรากลัวมากอ่ะเราต้องมีไฟฉุกเฉินติดไว้ในห้อง
คุณเป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่ได้เดี๋ยวไม่ได้ปลอบกัน
มันจะไม่โรแมนติก
มันต้องมีคนมาปลอบ
จุดเทียนเร็ว
งั้นคุณรอผมแป๊บนึงนะ ผมมีเทียน
คุณ
เฮ้ย
คุณ
ก็อยู่คนเดียวไม่ได้
อย่าทำแบบนี้ลูกช็อกตายไปแล้วมั้ง
เก็บไว้ก่อนไปนะ แฟลชโทรศัพท์ใช้ไม่ได้หรอ
ไม่มี
โอ้ยโอ้ยไม่ได้แล้วจะช็อก การไฟฟ้าทำอะไรอยู่ฮะ
ไม่ไม่ต้องเรียกการไฟฟ้าเรียก ambulance กำลังจะตาย
อันนี้ของเตยเด้อพระรามสี่เด้อไฟดับอะไร
panic attack สุดๆอุ้ยมันต้องมีซีนนี้ไง ส่งเทียนเข้ามาโอ้โห
พระรามสี่ไฟดับ บ้านกูอยู่หนองอีหวึงไหม
น้องอีวุน
น้ำ
เรามีนวัตกรรมที่เรียกว่า
แฟลช เราสามารถบอกซิริให้เปิดได้
รูมอส
นี่มันต้องมีซีนโรแมนติก
ขอโทษ คือผม
หล่อมากเลยอ่ะ
เองในความมืดอะ หัวกระเซิงอะ
คุณกลัวความมืดใช่ไหม
ไม่ไม่ธรรมดา
ดูออกเหรอ
งั้นผมถามได้ไหม
ยังไงจ๊ะ
ว่าทำไมคุณถึงกลัวความมืด
มาละเปิดการเป็นนักบำบัดจิต
ผมเคยเกิดเรื่องไม่ดีนะ แต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วแหละ
โอ้โห
ก็เหลือแค่อาการหยุ่มหยิมพวกนี้แหละ
ก็เป็นยากมากอยู่นะ
ตอนที่หนักกว่านี้เป็นยังไงอะ
ตายเลย
<laughs> ไปหนักบุบลง
ชักกระเดี่ยว ตอนชักแล้วอืมน้ำมันฟู
น้ำลายฟูมปาก <laughs> อยากเห็นตอนหนักกว่านี้
กูจะหยุดเต้นแล้วก็ให้คนมาเป่า
อ้าวโทรศัพท์ก็อยู่ในกระเป๋ากางเกงนี่
ใช่ไม่มีแฟลช
<laughs>
เป็นรุ่นไม่มีแฟลช
ไม่แถม option นี้
รวมตัวโอโซน โอโซนเป็นกระรอก
ไฟดับหมดทุกที่เลยเหรอ
อ้าวเขียนไม่ออกสมองจะระเบิดแล้ว
ใครทำผมให้พวกหนู
ไหนใครเขียนออกบ้างอ่ะ
ไหนใครเขียนออกบ้าง
ไหนใครเขียนออกบ้าง
ผมเขียนได้นะ
ฮะ
ทำไมต้องทำผม
เรียนเชิญท่านสื่อเอเย่ออกจากกรุง ไปเชิญ
ทุกคนช่วยด้วยตอนนี้ไม่มีแรงบันดาลใจเลยทำยังไงดีเมื่อวานเพิ่งไปโม้กับแฟนคลับมาว่าจะอัพทุกวันเป็นเวลาสามเดือน แต่เนี่ยเพิ่งผ่านมาแค่หนึ่งวันเอง
อัพไม่ได้แล้ว
ตอนกูคิดไม่ออกอ่ะกูออกไปเดินเล่นเดินไปด้วยคิดพล็อตเรื่องไปด้วย
เออขอถ่าย ไอ จี หา inspire
อันนี้คือการ
หาแนวความคิดใหม่หน่อยก่อน
ถูกปะ
วิธีพักสมอง
เป็นการคุยกันในแชท
คือไปทำอะไรที่เบี่ยงเบนความสนใจอย่างเช่นออกกำลังกายดีไหม
ไม่เคยเขียนไม่ออกนะลองอ่านหนังสือเล่มอื่นหาแรงบันดาลใจไหม
คนนึงเป็นกระรอกคนนึงเป็นแพนด้าคนนึงเป็นอะไร
ตอนนี้ก็มีแค่หนังสือไซไฟส่วนหาแรงบันดาลใจเดี๋ยวนะกูนึกออกแล้ว
คิดอะไรออกอ่ะ
ลูกพี่ครับเรามาเขียนนิยายวายด้วยกันไหมครับถ้าพวกเราทั้งห้าคนมาเขียนด้วยกันทั้งไม่ต้องกดดันเรื่องที่จะต้องอัปเดตทุกวันทั้งยังปรับสภาพอารมณ์ทั้งยังสร้างแรงบันดาลใจ
แหม
แป๊บนึง
รู้สึกความคิดตัวเองหรือเปล่าเนี่ย
แป๊บนึง
และตอนนี้นิยายวายที่ดังคืออะไรครับ
เราก็จะเปลี่ยน
เดี๋ยวพี่
เป็นเรื่องอื่นไปเลย
พี่ซื้อความคิดของมันด้วยเหรอ
ถือว่าลองปากกาสะสมผลงานแล้วกัน
จะให้เขียนอ่ะมันก็เขียนได้อยู่นะ
เออ
เฮ้ยพี่สื่อเย่เขาไม่มีทางเห็นด้วยหรอก
ก็เขียนได้นะ
มันเป็นรูปหมานะบนเสื้อของเสือเย่
มึงต้องตอบตกลงแล้ว
ไม่สะดวกอ่ะ
ที่มึงไม่สะดวกเพราะว่ามึงไปเดทกับไอ้หนุ่มแบดบอยคนนั้นอยู่ใช่ไหมล่ะ
ใครนะ
แล้วมึงอ่ะทำไมที่โรงแรมมึงไม่เปิดประตูเล่ามาตามตรง
เราคุยในกลุ่มแบบนี้ได้เลยขายเพื่อนขายฝูงขายอะไรไปเลยขอรู้ได้ไหมว่าในนั้นมีอะไรมีพี่ไทยอยู่ในนั้นปะเป็นการคุยงานกับบรรณาธิการหรือเปล่าหมาน้อยทำไมถึงเมมชื่อว่าหมาน้อย
ก็เป็นหมาพระเอกอะหล่อมาก
ฮัลโหล
อะไรวะนะ
นี่ไงไม่ใช่พระเอกอะไรนะเจมชื่ออะไรนะโอโซน
อ้าว
เมาเมาโทรไปตามเขามา
ดื่มมันหนักใช้ได้เลยนะ
บรรณาธิการเขาต้องดูแลนักเขียนถึงกี่โมงนะคะ
มึงจำได้ใช่ไหมเนี่ยว่าฉันคือใคร
นายใครก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ย
นี่คือเหตุผลที่ไม่เปิดประตู ไงล่ะ
อันนี้มันที่เดิมนี่
ใช่ก็เล่าย้อนไงว่าทำไมถึงไม่เปิดประตู
ล้อเล่นน่ะ ผมก็รู้อยู่แล้วสิ คุณคือจอมปีศาจแห่ง วาย เอส จอมเล่นต้นฉบับ
ทำไมถึงพูดอย่างนั้นกับเขาลูก
รู้แล้วยังกล้าเล่นเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้นายบอกว่านายจะไม่อัพนิยายหรอ
โอ้ยปวดหัว ผมจะเข้าห้องไปนอนแล้ว
คีย์การ์ดอยู่ไหน
อยู่ในกระเป๋า
ว้าว เขาเดินมาจนถึงนี้ได้เขาคงเดินเข้าห้องได้อยู่นะคุณพี่ โอ้ยห้องน้
ห้องแพงมาก
ำโอ้ยเอ็นดู
คือเมาจริงหรืออ่อย
ทั้งหมดรวมกัน
หล่อจังเลยอะพี่มาร์ค
คือ คือพายอ่ะก็น่าจะเอ็นดูยายเด็กคนนี้อยู่แล้วแหละแต่ว่าเด็กยายเด็กคนนี้ก็คือชอบเขาเหรอ
โอโซนเปิดประตูหน่อย โอโซนเป็นไรปะวะเปิดหน่อยดิ
กูไม่เป็นไร กูจะนอนแล้ว
มึงไม่เป็นไรแน่นะ
เออ
เอ้าแล้วนอนลง
แกล้งเมาใช่ไหม
ก็ ถ้าเมาก็ไม่ต้องอัพนิยายใช่ไหมล่ะ
เองเป็นนักเขียนแบบไหนวะเนี่ย บรรณาธิการสู้ๆนะ
ฝันไหมครับ
น่ารักอ่ะ คู่นี้น่ารักจัง
เล่นเป็น เป็นน้อยหอยสัง
คุยกันในโทรศัพท์จริงด้วย เล่าดีอ่ะคนในแชทอ่ะ
คุณ
ลงทุนมาก
เล่าดีมาก
เราลืมไปแล้วว่าเรามีมือถือ
ลืม
งี้เราก็เปิดแฟลชจากมือถือได้สิ
แก้ตัว จากที่เราสงสัยอยู่ มันเป็นช่วง
ไฟมาแล้ว
เข้าใจเป้า
เออ งั้นเดี๋ยวผมพาคุณไปดูห้องนอนดีกว่า คุณยังไม่ดูห้องนอนนี่
อืม
ขอดูซิแปดพันได้อะไร
แค่นี้ก็คุ้มแล้วเนี่ยนอนโซฟายังคุ้มเลยแปดพันอ่ะ
ห้องแพงมาก
ทางนี้ครับ
อุ้ยสั่น
แรงเกิน โอ้โหแล้วทั้งหมดแบ่งห้องเปิดประตูห้องอู้ห้องชุดมีกี่ชุดมีกี่ห้องเนี่ย เอออ่ะแปดพัน และดูวิวที่ได้ของแปดพันนี้อะ
เขาบอกว่ารวมน้ำไฟเหรอ
ห้องนอนก็คือมีโซนนั่งเล่น
แล้วอยู่ไปอยู่มาก็ไม่ได้จ่ายดูทรง
อืมไม่รวมน้ำไฟก็คุ้มแปดพันเฉพาะค่าเช่าอ่ะอ่ะเองดู
อุ้ยหล่อมาก
เสือเย่แย่แน่ทนไม่ไหวหรอกนะ
ทดสอบความแข็งแรงเหรอ
กระจกเป็นกระจก
ต้องเคาะสามทีหรือเปล่าเราอะ
แปลว่าอะไรนะ
ตอบกลับอะไรไง
แปลว่าอะไรนะ
ตอบกลับที่เขาเขียนในนิยาย ไม่แน่ใจว่ามีความหมายเดียวเดียวกันหรือเปล่าเพราะว่าที่จีนเขาใช้การเคาะในการสื่อสาร
เป็นละเป็นรหัสลับ จูบเลย
อย่าเพิ่งใจเย็น
ยังยัง
ไม่รู้กูอยากให้จูบจังหวะมันได้แล้วตัวเนี้ย โถกูกล้าตัดทำไม
เราจะเห็นเห็น
เราจะเห็นการแสดงที่มันมีมิติซับซ้อนเนาะไม่ว่าจะเป็นชีวิตปัจจุบันชีวิตในนิยายหรือว่าในไลน์แชทเล่นกันเก่ง
มันเป็นการเล่าเรื่องที่แปลกใหม่จริงๆนะสำหรับคนไทยอ่ะอย่างที่พี่ครูกาบอกเพราะว่าเปิดมาเป็นเนื้อหาในนิยายตัดสลับมาปัจจุบันแล้วก็ทุกเหตุการณ์มีการเล่าปัจจุบันย้อนหลังปัจจุบันย้อนหลังไปเรื่อยๆเราอาจจะมีความเอนิดนึง
เออ เออจะไม่คุ้น
เออที่บอกว่า
จังหวะตัดต่อ
อันนี้คือปัจจุบันไหมไอ้นี่ย้อนแล้วนี่อะไรเงี้ยแล้วชอบมากเลยการที่นั่งล้อมวงกันคุยกันเปลี่ยนจากการเล่าเรื่องที่เป็นตัวหนังสือการเล่าแบบการคุยแชทเป็นการนั่งคุยกันเออมันน่ารักอ่ะ
เออ เสร็จ <laughs> ขอบคุณแฟนๆนักแสดงทุกคนที่เลือกมาดู reaction ช่องเราแล้วกันอยู่กับพวกเราไปเรื่อยๆความหล่อเหลาความแพงโอแค่เปิดมาดูก็คุ้มค่าแล้วไม่ว่าจะเป็น location เสื้อผ้าของกินแพงหมด
ห้องแปดพันนั้น
อยู่กับ reaction เราไปเรื่อยๆนะฮะฝาก Oxygen Official ช่องนี้นะฮะ like subscribe กระดิ่งติดตามแล้วก็ฝากแท็กนิวดูที่อยู่กับซีรีส์รักใต้บรรทัดไปด้วยนะฮะจะกลับมาใหม่กับ BATTLEOFTHEWRITERS รักใต้บรรทัดนิวนอนดูลาไปก่อนสวัสดี บาย